สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ จะพาเพื่อนๆมาแล่เสือครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่องคนใต้นี้ Channel ครับ กับคลิปนี้ครับ พาเพื่อนๆมาที่สวนสัตว์สงขลากับเพื่อนๆครับสวนสัตว์สงขลา พามาเล่ เสือครับ มาเล่การล่าเหยื่อของเสือกับเพื่อนๆครับ นี่เลยครับเสือก็รออาหารอยู่นะครับเสือรออาหาร รอคนดีมา ทำการสาธิต การให้อาหารเสือนะครับ ให้เราได้เล่กันนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับว่า ถ้าเรา เล่นลงน้ำนะครับว่ายน้ำ จะทันเสือไม้นะครับ เสือจะทันเราไม้ ก็ค่อยแล่ครับเพื่อนๆครับ หรือว่าเพื่อนครับจะมีไหวพริบ เร็วว่าเสือกะมาแล่กัน ถ้าว่า ปีนต้นไม้ ได้นะครับ จะหนีเสือได้ไหมก็มาแลกกันลาว เพื่อนๆครับเดี๋ยวมาแลกการให้อาหารเสือในน้ำก่อนนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับเจ้าหน้าที่ หาอาหารเสือเลยครับ มาแลกกับว่าเพื่อนๆว่ายน้ำ แล้วจะโหลด เสือไหมครับ สรุปกับ ว่าไม่โหลด ถ้าเพื่อนๆว่ายน้ำ นี่เสือไม่ทันครับ ก็เป็นเหยื่อเสือเลยครับเพื่อนๆครับ นี่แหละครับได้มาเลยครับได้เหยื่อมาแล้ว ก็เดี๋ยวครับจะพาเพื่อนๆครับจะพาเพื่อนๆ ไปเล่ไว้ปิบปฏิภาณ ของเสือแล้วครับว่า มีความเร็วครับเพื่อนๆครับในการ ตะปบเหยื่อกับเพื่อนๆครับในการตะปบเหยื่อ ไปแลกกันกับเพื่อนๆครับ นี่แหละครับขึ้นมาเลยครับปับแป๊บเดียวกับเพื่อนๆครับแล่นไม่ตั้นปั้นพือกับไม่ตั้นเสือเพื่อนๆครับ นี่แหละครับเข้าป่าครับเพื่อนๆเข้าป่าก็ระวังกันที่นะครับระวังกันที่ ก็เป็นเพื่อนเหล็กโกนนะครับเหล็กโกนก็ว่า ถ้าเจอเสือ เล่นเข้าป่าซาบเสือนะครับ ว่างนี้นะว่า หายากกับตอนซาบเสือหายากซะเร็วครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวมาแลกกันลาวครับเพื่อนๆครับมาแลกกันลาว เพื่อนๆว่าว่ายน้ำจับว่ายน้ำเป็นว่ายน้ำเร็วเล่นเสือได้ก็ไม่หลอด ไว้ผิวความไว้กระจาว่าเสือ เอาละครับ ขึ้นต้นไม้ เพื่อนๆขึ้นต้นไม้ได้ลาว เล่นเสือจะโหลดไม่โหลดก็มาแลกกันแล้วกับเพื่อนๆครับก็มาแลกกัน ก็คลิปนี้แล้วครับ พาเพื่อนๆมาแลกการสาธิตการล่าเหยื่อ ของเสือกับเพื่อนๆครับ นี่ครับเพื่อนๆเจอเสือ ปีนต้นไม้ครับปีนต้นไม้อายะไม่ทันเลยพี่ไปครับพี่พี่น้องๆทุกท่านนะครับไม่ทันครับพี่ๆน้องๆทุกท่านไม่ทันครับเพื่อนๆครับ เซตเสือเลยครับ มาแลกการลงของเสือกันล่ะแลกการลงของเสือ ใช้หางครับ ใช้หางแกว่งไปแกว่งมาเพื่อการถ่วงน้ำหนัก กับคลิปนี้กับก็เอามาฝาก พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกๆท่าน ได้แล การล่า เหยื่อของเจ้าเสือแล้วครับ มีอีกแบบหนึงครับมีอีกแบบหนึงการล่าโดยการกระโจนครับกระโจน แล้วโดดลงน้ำเสือจะคว้าแล้วตันไม้ การล่อมาแลกกันละครับ นี่แหละครับ เสือ ที่เรา ได้มาแลกวันนี้ ก็เป็นการสาธิตนะครับเป็นการสาธิต นี่ครับ โดดหนีเสือได้ไหมไม่ทัน ขอบคุณมากๆครับที่ว่าติดตามชม คนแต่นี้ Channel ครับ สวัสดีครับ